สวัสดีครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็จะมาสร้างฟอร์มสำหรับทำหน้า login นะครับผม โอเค ก่อนอื่นเลยก็กดไปที่ new file นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อว่า form login php นะครับผม โอเค แล้วก็เขียนไปเลยนะครับผม เอช ที เอ็ม แอล ไฟว์ นะครับผม อันนี้คือกดลูกศรขึ้นลงขึ้นลงได้นะครับ โอเค พอได้หน้านี้มาแล้วนะครับผม แล้วก็เปลี่ยน title นิดนึงเนาะ เป็นคำว่าเข้าสู่ระบบนะครับ โอเค จากคลิปที่แล้วเนี่ย ผมก็ยังไม่ได้เปิดให้ดูเลยเนาะว่า เฮ้ย ไอ้เจ้าหน้าเว็บไซต์ของเราเนี่ย มันจะ เออหน้าตาเป็นยังไงเนาะ เวลาเราทำไฟล์ connect ขึ้นมานะครับ โอเค เดี๋ยวผมใส่ เอช หนึ่ง ไว้ตรงนี้ด้วยเนาะว่าเข้าสู่ระบบนะครับ อืม โอเค ทำการไปที่ XAMPP นะครับผม กด admin แล้วก็ตั้งในส่วนของ dashboard เนี่ย เปลี่ยนเป็นเลขศูนย์นะครับ โอเค พอเราเข้าหน้านี้แล้วเนี่ย ก็ให้กดไปที่ในส่วนของ connect ก่อนเลยนะครับผม อ่า ในส่วนของ connect เนาะ เห็นไหมว่ามันไม่มีอะไรเลยนะครับ มันว่างเปล่าโล่งโจ้งนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าผมใส่รหัสผ่านผิดไปหนึ่งตัวเนาะ อ่ะ สมมติผมใส่เป็นแบบ space bar หนึ่งอัน ตามที่ผมบอกไว้นะครับ refresh ปุ๊บ อ่ะ เห็นไหมว่ามันก็จะ error นะครับผม ทีนี้ผมจะบอกว่าเวลาเราเอาเว็บไซต์ไปขึ้นบน host จริงเนี่ย เราบางทีนะครับ มันจะมีไฟล์เอ่อ htaccess นะครับผม มันจะทำการซ่อนในส่วนของการ error ตรงนี้ไว้เนาะ เพราะงั้นเราเลยจะต้องมาเขียนคำว่าการเชื่อมต่อฐานข้อมูลล้มเหลว แล้วก็ access denied for user อะไรตรงเนี้ย ก็คือโค้ดบรรทัดนี้เลยแหละครับ เราต้องมาเขียนไว้เนาะ ถ้าเกิดเราไม่เขียนไว้เนี่ย เราจะไม่รู้เลยเนาะว่า เฮ้ย สรุปแล้วฐานข้อมูลเราเนี่ยมัน error อะไรยังไงนะครับผม โอเค ทีนี้ในส่วนของเอ่อการที่แบบว่าไม่ error แล้วก็มา MySQLi set charset connect ยู ที เอฟ แปด เนี่ยทำไมผมถึงเอามาใส่ไว้ตรงนี้เนาะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเอาไปใส่ไว้ด้านบนเนี่ย มันจะทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าการ error ขึ้นมาแบบซ้ำซ้ำซ้อนนะครับผม คือมัน error บรรทัดนี้แล้วปุ๊บ บรรทัดนี้มันก็ต้อง error ด้วยอยู่แล้วอะนะ เพราะงั้นเราก็บอกว่าถ้าเกิดว่ามันเชื่อมต่อได้เนี่ย ก็ให้ค่อยมาเซตให้ฐานข้อมูลเราเนี่ยเป็นเอ่อ charset แบบ ยู ที เอฟ แปด นะครับผมก็คือสามารถอ่านภาษาไทยได้นั่นเองนะครับผม โอเค ในส่วนของหน้า form login นะครับ สังเกตตรงนี้ไหมครับ ก็เปลี่ยนเป็นคำว่า form login ได้เลยเนาะ form login php เห็นไหมว่ามันจะได้เป็นหน้าเข้าสู่ระบบนะครับผม อ่า เอช หนึ่ง เนี่ยก็คือเข้าสู่ระบบตรงนี้เนาะ ส่วน title ตรงนี้นะครับผม ที่จะเป็นเข้าสู่ระบบข้างบนนั่นเองนะครับ โอเค เรามาเริ่มเขียนกันเลยดีกว่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานั่นเอง อ่า มาถึงฟอร์มนะครับผม ก็จะตั้งฟอร์มขึ้นมาก่อนนะครับ แบบนี้เนาะ แล้วก็ save เราต้องสร้างฟอร์มเอ่อสำหรับการ ล็อกอินหรือว่าเข้าสู่ระบบนั่นเองนะครับผม ก่อนอื่นเนี่ยก็สร้าง div ไว้นะ อันนี้เป็นภาษา เอช ที เอ็ม แอล นะครับผม input อ่า เราสร้าง input ไว้หนึ่งตัวก่อน โชว์ให้ดูก่อนนะว่ามันจะเป็นยังไง เห็นไหมมันจะเป็นแบบนี้นะครับ อืม ในส่วนของ input เนาะ แล้วก็ต่อมานะครับผม เราก็จะต้องสร้าง input อีกตัวหนึ่ง เพื่อที่จะเอาไว้ทำเป็นการกรอกรหัสผ่านนะครับผม ก็จะมีกรอกสองตัว ในส่วนของ username กับ password นะครับ อ่า นี้พอมันได้สองอันนี้แล้ว เราจะต้องทำไงต่อ เราก็จะต้องเอ่อสร้างปุ่มในส่วนของปุ่มเข้าสู่ระบบนะครับ ก็ใช้เป็น button นะครับ button แล้วก็พิมพ์ไปว่าเข้าสู่ระบบ อ่ะ แล้วก็จะได้แบบนี้มา ทีนี้เราจะต้องมาเริ่มดูทีละนิดแล้วเนาะว่าเอ่อในส่วนของฟอร์มตรงนี้เนี่ย เราจะจัดการอะไรยังไงมันนะครับ โอเค ในส่วนของ action เนี่ย เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็อันที่เราต้องสนใจนะครับผมก็คือคำว่า method method ตัวนี้นะครับ มันจะมีสองแบบ มันก็จะเป็นรูปแบบของการส่งข้อมูลนะครับผมว่าจะเป็นแบบ get หรือว่าแบบ post โอเค รู้ไว้ประมาณนี้ก่อนเนาะ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบ post เนี่ย มันจะปลอดภัยกว่าแบบ get ก็คือว่าแบบ post เนี่ย มันใช้ได้แค่กับเฉพาะในฟอร์ม เพราะงั้นถ้าเกิดเลือกใช้ในฟอร์มได้เนี่ย แนะนำให้ใช้เป็นแบบ post นะครับ โอเค เรารู้ไว้แค่ประมาณนี้ก่อนเนาะ ทีนี้ในส่วนของ input นะครับผม ชนิดของข้อมูลนะครับผม ชนิดของ input ตัวแรกเนี่ย ให้เราเปลี่ยนเป็นอีเมล เราจะเอาอีเมลเป็นรหัสบนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นอีเมล แล้วก็ส่วนชนิดข้อมูลตัวล่างเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวผมพิมพ์ให้ดูก่อนเนาะ ถ้าเกิดว่าพิมพ์เป็นอย่างเงี้ย มันก็จะเห็นเป็นตัวอักษรถูกไหมถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนชนิดข้อมูลข้างล่างเป็นเป็นในส่วนของ password นะครับ อ่า เป็นเป็นในส่วนของ password เวลาเราพิมพ์ไปนะครับ มันก็จะเป็นจุดๆๆแบบนี้ สังเกตนะครับผม โอเค ต่อมานะครับผม แล้วก็ตั้งในส่วนของเอ่อ placeholder นะครับผม อ่า placeholder ตัวนี้ก็จะเป็นไกด์สำหรับการนำให้ผู้ใช้กรอกข้อมูลเนาะว่าจะกรอกข้อมูลเป็นในแนวทางไหนนั่นเอง ซึ่งในที่นี้เนี่ยผมก็จะไกด์ไว้ว่า เอ้ย ให้ช่องบนเนี่ยเป็นอีเมลเนาะ แล้วก็ placeholder ในส่วนของช่องล่างด้วยนะครับ ช่องล่างเนี่ยเราก็จะเอาเป็นรหัสผ่าน ทีนี้ต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการพิมพ์คำว่า require นะครับ มีเติม ed ด้วย หมายความว่าเอ่อบังคับว่าเฮ้ยช่องนี้เนี่ยผู้ใช้เนี่ยต้องการที่จะกรอกนะ แต่ว่าต้องกรอกเท่านั้น เราต้องการข้อมูลช่องนี้ แล้วก็ตั้งไว้สองอันเลยนะครับผม อ่า require ไว้สองอันเลย สมมติว่าผู้ใช้เนี่ยพยายามที่จะกดส่งข้อมูลนะครับ แต่ว่าเฮ้ยไอเนี่ยมันเป็นชนิดข้อมูลเป็นแบบอีเมลนะ มันก็จะขึ้นว่าเอ้ยคุณต้องใส่ at สำหรับอีเมล อ่ะสมมติถ้าเกิดเป็น text เหมือนเดิม พูดนานหน่อยเนาะ ก็ อ่า มันจะได้แบบเข้าใจนะครับผม ถ้าเกิดเป็น text เหมือนเดิมเนี่ย สังเกตว่ามันจะไม่แจ้งเตือนแล้วเนาะ มันก็จะไปแจ้งเตือนช่องที่สองแทน เพราะว่าช่องที่สองเนี่ยเราบอกว่าให้บังคับกรอก เพราะงั้นช่องบนเนี่ยเราต้องเป็นอีเมลนะครับ โอเค ทีนี้ต่อมานะครับ ต่อมาสิ่งที่เราต้องทำเนี่ย ก็คือเราต้องตั้งชื่อของ input ทั้งสองตัวเนาะ ทุกคนครับรู้ไหมว่าเวลาเรากรอกข้อมูลไปแล้วเนี่ย แล้วเรากดคำว่าเข้าสู่ระบบเนี่ย ข้อมูลไอ้สองช่องเนี่ย มันจะไปเก็บไว้ในตัวแปรไหน ก็มันจะเก็บไว้ในตัวแปรนะครับผมที่อยู่ใน name เนาะ เพราะงั้นเราต้องตั้ง name ขึ้นมา ตั้งชื่อว่า อ่า ในส่วนของตัวนี้เนี่ยจะตั้งเป็น email account นะครับ ข้อมูลที่เรากรอกเข้าไปเนี่ยจะถูกเก็บไว้ในตัวแปรชื่อว่า email account นะครับผม ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันเนาะ ตั้ง name ไว้ name ของช่องนี้เนี่ยเราก็ตั้งเป็น password account แบบนี้นะครับ อืม ก็ประมาณนี้ไว้ก่อนก็ได้ครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของหน้า connect กันนะครับผม เวลาผู้ใช้งานนะครับผม อ่าเดี๋ยวลบตัวนี้ด้วยนะ เวลาผู้ใช้งานเขาใช้งานแล้วเขาแบบมีเอ่อความซุกซนเนาะ แบบไปพิมพ์ connect dot php เอาไว้นะครับผม พิมพ์ปุ๊บมันก็จะเข้ามาในหน้านี้เนาะ ถามว่าผู้ใช้งานทำอะไรได้ไหม ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก แต่ว่าทีเนี้ยมันเอ่อจะดีกว่าไหม ถ้าเกิดว่าเราบังคับให้ผู้ใช้งานเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าหน้า connect ได้เนาะ แล้วก็มาเช็คในหน้า connect ก่อนนะครับผมว่าถ้าเกิดว่า เอ้ย ผู้ใช้เนี่ยทำการเปิดหน้านี้ขึ้นมานะครับผม connect ก็คือสร้างตัวแปรชื่อว่า open connect นะครับผม ถ้าเกิด open connect เนี่ยมันไม่เท่ากันกับเลขหนึ่งนะครับ ก็ให้ทำการได้ ก็คือไม่ให้ไม่ให้โชว์ข้อมูลที่อยู่ด้านล่าง แล้วก็ตัดการเชื่อมต่อฐานข้อมูลด้วยนะครับผมหนึ่งรอบ แล้วก็ทำการพิมพ์ header ไปนะครับผมก็คือเราจะทำการส่งผู้ใช้เนี่ยไปยังตำแหน่ง form login นะครับผม .php หมายความว่าไง หมายความว่าถ้าเกิดว่าผมเนี่ยไม่มีข้อมูลในตัวแปร open connect นะครับผมเท่ากันกับ หนึ่ง ที่แบบว่า เอ่อ เป็นอย่างอื่นเนาะ สมมุติว่าผมมีข้อมูลในตัวแปร open connect เนี่ยเป็นศูนย์นะครับผม ศูนย์เนี่ยมันไม่เท่ากันกับ หนึ่ง ถูกไหมทุกคนมันก็จะเข้าเงื่อนไขนี้นะครับ พอเข้าเงื่อนไขนี้เนี่ยจะทำไงต่อนะครับ ก็จะทำการส่งตัวผมเนี่ยไปที่หน้า form login dot php อ่ะ เดี๋ยวมาดูการทำงานกันเนาะ ปุ๊บ เห็นไหม สมมติว่าผมพยายามจะเข้า connect เห็นไหมว่าผมไม่สามารถเข้าได้แล้วเนาะทุกคน ทีนี้ต่อมานะครับผม เอ่อ ในหน้านี้เนี่ย เราก็ทำการเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับผม เดี๋ยวในคลิปต่อไปนะครับผม แล้วเราจะสร้างในส่วนของหน้าลงทะเบียนนะครับผม หรือหน้าสร้างบัญชีนั่นเอง โอเค สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย